ครับวันนี้เราก็จะมาทำการมาเที่ยวถนนคนเดินแบบมาอยู่กับเพื่อน เอ๊ะ เสียงอะไรอะ เขามาฝึกอะไรเขามาฝึกอะไรบ้าง หลังจากนั้นผมก็ทำการเดินไปเดินมาแบบไม่มีอะไรมากเลย โหจะไปเชียร์อะไรนี่ โอ้ยน่าเบื่อแยะ ทำคลิปมาถนนคนเดินแล้วก็มากับ เอ้ยบอกว่ม ไง กูมาถ่ายคลิป แล้วตอนนี้กูถ่ายคลิปลง YouTube นำ เฮียฮาเลม ฮาเลม โอ้เฮียฮาเลมฮาเลมฮาเลม ฮาเลมฮาเลม พวก
ถ่ายคลิปหลาย
อิหยังเขามายังอ่ะ
เขาซ้อม
เขาซ้อมยัง
เออน่ะ
เออซะ
เขาบอกพุ่มล่ะ
หน้าบอกมึงก็อยู่หันมึงตาบอดบ่
ไอ้โอ้ยชอบ
โอ้ย เออจะเป็นว่าแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการเดินไปหา ไอ้พวกเพื่อน แล้วก็ได้คิว อี
เร็วเร็วเด้อ
บ้านนอนผูก
โอ้ยกูหนาวเดี๋ยวมานั่งสนิท
พวกมึงถือกล้องถ่ายได้กูเลยบ่
เอาแม่
เอามา มึงถือมึงถ่าย อะไรนะครับวันนี้เราจะมาโอ้ยมึงแค่ดีๆแค่ดีๆ โอ้ย เจ็บ เจ็บเว้ย ปวดมือ